ตำนานของเหล่าอสูรและทวยเทพ ตอนที่ 436 ท่านเจ้าสำนักเนยข้าอยากรู้ว่ายาเม็ดศักดิ์สิทธิ์ของสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์มันคืออะไรกันแน่หรอ ยาเม็ดศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นหรอ พวกมันก็เป็นเพียงแค่ยาเม็ดธรรมดาธรรมดาที่สามารถเพิ่มระดับวรยุทธ์ของคนคนหนึ่งได้ นี่ท่านไม่มีพวกมันเลยอย่างนั้นหรอ เฮ้อ ถ้าเป็นยาเม็ดธรรมดาธรรมดาแล้วล่ะก็ ท่านเจ้าสำนักหนานกง คงจะไม่สนใจมันขนาดนั้นหรอก ถึงแม้ว่าเจ้าหมอนี่จะขโมยหวานใจของข้าไป แต่เรื่องของความเจริญรุ่งเรือง และก็การตกต่ำลงของสำนักเนี่ยสำคัญกว่าเรื่องนี้เป็นไหนๆเลย ตราบใดที่ข้ายังสามารถรักษาตำแหน่งเจ้าสำนักหนุ่มเอาไว้ได้ แล้วจะมีผู้หญิงคนไหนที่ไม่หลงใหลข้าบ้างล่ะ ข้าสงสัยว่าถ้าข้าอยากจะได้ยาวิเศษจากท่านเจ้าสำนักเนยเนี่ย มันพอจะเป็นไปได้ไหม ข้ายินดีที่จะซื้อมันมาจากท่านเลยนะ สำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์น่าจะแข็งแกร่งขึ้นมากจากการใช้ยาวิเศษพวกนั้น และในเวลาเดียวกันสำนักบันทึกแห่งสวงสวรรค์ก็ได้รับผลประโยชน์จากยาวิเศษศักดิ์สิทธิ์พวกนี้ไปด้วย แล้วข้าจะปล่อยให้สำนักไร้ตัวตนถูกทิ้งไว้อยู่เบื้องหลังได้ยังไงกัน โอ้ท่านเจ้าสำนักหนุ่มซิลหมิงเนี่ยใจกว้างจริงๆเลย ไหนๆท่านก็พูดขึ้นมาแล้ว จริงๆข้ามีสายสัมพันธ์บางอย่างกับสำนักไร้ตัวตนนะ อ๋อ สายสัมพันธ์อะไรอย่างนั้นเหรอ ข้ามีเหล่าสหายพี่น้องที่ตอนนี้อยู่ในสำนักไร้ตัวตนของท่าน และข้าก็ถือว่าเป็นหนี้สำนักไร้ตัวตนที่ช่วยดูแลเขา อะไรนะ งั้นข้าอยากจะขอทราบชื่อเหล่าสหายพี่น้องของท่านเจ้าสำนักเนยได้ไหม เขาชื่อตวนเจียนน่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรหรอกนะ ข้าไม่รู้ว่าท่านเจ้าสำนักหนุ่มซิลเนี่ยเคยได้ยินชื่อเขาบ้างไหม อ๋อ ตวนเจียนอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะเป็นเจ้าสัตว์ประหลาดนั่น เจ้าหมอนั่นเพิ่งจะเข้าสำนักไร้ตัวตนของพวกเรามาได้ไม่นาน แล้วก็ทำตัวโดดเดี่ยวไม่ยุ่งเกี่ยวสุงสิงกับใคร รวมถึงเป็นคนไม่ค่อยพูดอีกด้วย ในตอนแรกๆทุกๆคนต่างหวาดกลัวเจ้าหมอนี่ เพราะว่าเจ้าหมอนี่มีปีกคู่ใหญ่อยู่ข้างหลังของเขา แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปมันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เขาถูกล้อ พวกเขาต่างล้อเลียนแล้วก็กลั่นแกล้งตวนเจียนอยู่เป็นระยะระยะ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้เอามันมาใส่ใจ บางทีแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีความอดทนอดกลั้นแบบนี้ก็ได้ ที่ทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายในการถูกรังแก ครั้งหนึ่งได้มีพวกกลุ่มลูกศิษย์รุ่นเยาว์หลายสิบคนทำการปิดล้อมเขาไว้แล้วก็เริ่มโจมตีเขา แต่ไม่เคยมีใครคาดคิดเลยว่า เหล่าพวกลูกศิษย์รุ่นเยาว์ทั้งหลายสิบคนนั่นจะถูกเขาจัดการลงไปจนหมด คนที่บาดเจ็บน้อยที่สุดก็คือคนที่กระดูกซี่โครงหัก3ซี่ ในขณะที่มีบางคนเกือบจะกลายเป็นคนพิการตลอดชีวิตเพราะเขา จากนั้นตวนเจียนจึงถูกทำโทษที่ร้ายแรงที่สุดจากสำนักไร้ตัวตน ในอดีตเมื่อมีใครที่ได้รับบทลงโทษแบบนั้นแล้ว เพียงแค่วันแรกพวกเขาก็ต่างร้องหาพ่อแม่ของพวกเขา ในขณะที่เมื่อผ่านไปครบ3วันแล้ว พวกเขาทำได้แต่นอนซมอยู่บนเตียงถึง3เดือน แต่ถึงอย่างนั้น มันไม่เป็นอะไรเลยอย่างนั้นเหรอ ไอ้เจ้าหมอนี่ มันยังเป็นมนุษย์อยู่ไหมเนี่ย และหลังจากที่พวกกลุ่มลูกศิษย์รุ่นเยาว์หลายสิบคนนั้นพ่ายแพ้ มันก็เป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจนัก และพวกเขาหลายคนมีคนคอยหนุนหลังพวกเขาอยู่ เพราะงั้นพวกเขาจึงขอยืมมือเหล่าจอมยุทธที่แข็งแกร่งที่คอยหนุนหลังพวกเขาเหล่านั้น มาจัดการตวนเจียนแทนพวกเขาเอง แต่ถึงอย่างนั้นสถานการณ์ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลย ไม่มีใครสามารถเอาชนะตวนเจียนได้ และสิ่งนั้นเองเป็นสิ่งที่ทำให้สำนักไร้ตัวตนทั้งสำนักต้องตกตะลึง เนื่องจากเหล่าจอมยุทธพวกนั้น เป็นเหล่าจอมยุทธที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วทั้งสำนักไร้ตัวตน แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาทุกคนกลับถูกตวนเจียนจัดการหมดเลย ตามปกติแล้วตวนเจียนจะต้องได้รับโทษทัณฑ์3วันติดต่อกันแบบเดิม แต่ถึงอย่างนั้นในการลงโทษครั้งแรกของเขา เขากลับไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่นิดเดียว และเมื่อเหล่าผู้ดูแลของสำนักไร้ตัวตนกำลังปรึกษากันว่าจะหาวิธีอะไรในการลงโทษตวนเจียนดี จู่ๆท่านผู้อาวุโสสูงสุดแห่งสำนักไร้ตัวตนก็ออกตัวปกป้องเขา แล้วก็รับเขาเป็นลูกศิษย์ หลังจากนั้นตวนเจียนก็ไม่ได้ต่อสู้กับใครอีกเลย เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง และครั้งต่อไปที่เขาต่อสู้กับคนอื่น ก็คือในการประลองเหล่าลูกศิษย์ที่มีพรสวรรค์ของสำนักไร้ตัวตน ในท้ายที่สุดตวนเจียนได้ตำแหน่งชนะเลิศ และยิ่งไปกว่านั้น วิธีที่เขาใช้ในการเอาชนะเนี่ยทำให้ทุกๆคนพูดไม่ออกเลยทีเดียว เหล่าลูกศิษย์ที่มีพรสวรรค์แต่ละคน ถูกตวนเจียนจัดการภายในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว มันมีลูกศิษย์ที่มีพรสวรรค์บางคนปฏิเสธที่จะเชื่อเรื่องนั้น แล้วก็ได้ใช้อาวุธวิเศษโจมตีไปยังศีรษะของตวนเจียน แต่ถึงอย่างนั้นอาวุธวิเศษที่ว่านั่นก็แตกออกเป็นสองเสียง เจ้าสัตว์ประหลาด นี่มันคงเป็นเพียงแค่คำเดียวเท่านั้นที่จะสามารถอธิบายเกี่ยวกับตวนเจียนได้ โชคดีนะ ที่ข้าไม่ได้หาเรื่องเนยหลีไป ถ้าไม่อย่างนั้นล่ะก็ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่มีพลังหนุนหลังเขาอยู่ แต่แค่ตวนเจียนเพียงแค่คนเดียวก็ทำให้ข้าปวดหัวมากมายได้แล้วละ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าไม่คิดมาก่อนเลย ว่าท่านเจ้าสำนักเนยกับพี่ใหญ่ตวนเจียนเนี่ยจะเป็นเพื่อนกัน ฮะตวนเจียนอย่างนั้นเหรอพี่ใหญ่อย่างนั้นเหรอ อ๋อ ท่านเจ้าสำนักเนยอาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะ แต่ว่าพี่ใหญ่ตวนเจียนเนี่ย ตอนนี้เป็นลูกศิษย์ของท่านผู้อาวุโสสูงสุดนะ และเขาก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่มีพรสวรรค์โดดเด่นที่สุดในหมู่ลูกศิษย์รุ่นเยาว์ของสำนักไร้ตัวตน อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ในจดหมายตวนเจียนได้บอกว่าเขาได้กลายเป็นลูกศิษย์ของผู้อาวุโสสูงสุดแห่งสำนักไร้ตัวตน แต่ถึงอย่างนั้นข้าก็ไม่รู้เกี่ยวกับชื่อเสียงของตวนเจียนที่มีในสำนักไร้ตัวตน ถ้าท่านเจ้าสำนักเนยมีเวลาว่างแล้วล่ะก็ ท่านจะไปเยี่ยมชมสำนักไร้ตัวตนของพวกเราก็ได้นะ และเมื่อถึงเวลานั้นข้าขอเป็นเจ้ามือในการเลี้ยงน้ำชาท่านกับพี่ใหญ่ตวนเจียนเองนะ <laughs> ดีเลย อ่ะนี่ เนี่ย คือยาวิเศษศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านพูดถึง คิดซะว่ามันเป็นของขวัญในการพบกันของพวกเรานะ โอ้โห
นี่เขาให้ยาวิเศษนั่นตั้งขวดหนึ่งง่ายๆแบบนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ
ไหนไหนดูซิดูซิโอ้โห ในที่สุดข้าก็เข้าใจแล้ว ว่าทำไมหนานกงเซียนหยิน ในฐานะเจ้าสำนักแห่งสำนักบันทึกสวงสวรรค์ ถึงไม่สามารถหักห้ามใจตัวเองได้ จนถึงขนาดที่ยอมแลกเศษชิ้นส่วนของกระบี่หมื่นบรรพกาลเลย แค่ยาวิเศษศักดิ์สิทธิ์นี่เพียงเม็ดเดียว ก็สามารถทำให้จอมยุทธระดับบรรพกาลเพิ่มระดับวรยุทธ์ของเขาไปได้ 2-3 ขั้นเลยทีเดียว และยิ่งไปกว่านั้น มันยังทำให้จอมยุทธที่อยู่จุดสูงสุดของระดับมังกรแห่งเต๋าสามารถก้าวเข้าสู่ระดับจอมยุทธบรรพกาลได้ และจอมยุทธระดับบรรพกาลถือว่าเป็นเสาหลักของสำนักแต่ละสำนัก ข้าขออนุญาตถามหน่อยนะ ท่านเจ้าสำนักเนยมียาวิเศษศักดิ์สิทธิ์พวกนี้จำนวนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอ ข้าสงสัยว่าท่านพอจะขายพวกมันส่วนหนึ่งให้กับสำนักไร้ตัวตนของพวกเราได้ไหม แล้วสำนักไร้ตัวตนต้องการจะเอาอะไรมาเป็นสิ่งของแลกเปลี่ยนกันล่ะ ก็เหมือนกับสำนักบันทึกสวงสวรรค์นั่นแหละ พวกเรายินดีที่จะแลกเปลี่ยนเศษชิ้นส่วนกระบี่หมื่นบรรพกาล และถ้าเกิดท่านเจ้าสำนักเนยสนใจสิ่งของอย่างอื่น ภายในสำนักไร้ตัวตนของพวกเราแล้วล่ะก็ พวกเราก็ยินดีเช่นเดียวกัน <laughs> เสร็จโจร <laughs>
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ